ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งโดยบัญชาการฐานพัฒนาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุอัคคีภัยตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาจัดกำลังพลช่วยบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วและกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยพร้อมรถยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอหนองไผ่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าด้วงผู้นำชุมชนประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ไปเข้าสำรวจบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือโดยการรื้อถอนเศษเก็บซากวัสดุบ้านเรือนราษฎรที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลท่าด้วงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบตามแผนบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหม พร้อมกันนี้นะคะได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมน้ำดื่มสะอาดหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาจำนวนสองร้อยขวดให้กับนางวัฒนาโสประดิษฐ์ที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและแสดงถึงความห่วงใยของกองบัญชาการกองทัพไทยที่มีต่อพี่น้องประชาชนพร้อมยืนยันเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือและจะอยู่เคียงข้างประชาชนเมื่อเกิดภัย